พันห้าพี่ว่าไงครับกับเลขไมล์คันนี้กระบะหน้าใหม่ไมล์น้อยครับผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปชมความงามของคันนี้กัน Mitsubishi Triton สองจุดสี่ Ultra ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งคลอดมาจากโรงงานได้อายุเพียงแค่ สาม เดือนก็มาอยู่ที่รีเจนแล้ว ปีใหม่ไมล์เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลสำหรับใครที่ชอบกลิ่นใหม่นะครับ ไทรทันคันนี้จัดให้คุณได้ครับพลาสติกยังไม่ได้แกะครับ multifunction จอกลาง touchscreen ขนาด เก้า นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้พร้อมมีกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน Air Auto แบบ Dual Zone มากับ Wireless Charger ครับ ห้องแถว สอง ครับ จัดเต็มนะฮะ มี Air ลาวมาให้เรียบร้อยครับ นึกว่ารถ เอส ยู วี เนาะ มาดูด้านฝาท้ายกันบ้างครับ ไฟเบรก Full แอล อี ดี เต็มระบบจัดมาให้เรียบร้อยครับ กล้องส่องถอย Park Sensor มีมาให้ครับ เล่มครบ เอกสารครบพร้อมโอน ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์บอกเลยสบายมาก ย้ำอีกทีหนึ่งครับ กระบะหน้าใหม่ไมล์น้อยคันนี้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นประกันศูนย์มีให้จัดเต็มบริการหลังการขายจัดหนักให้ และถ้าเกิดคุณอยากได้ยอดผ่อน เก้าพัน นะครับ รบกวนวางดาวให้ผมสัก สองแสน รับทองคำไปเลย หนึ่งเส้นสนใจทักแชทได้เลย